ข้อความด่วนที่เขาอยากให้คุณได้รับรู้เดี๋ยวนี้ทันทีนะคะ ข้อความนั้นคืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สี่ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ห้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ควีนถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำแล้วก็ The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณ หัวใจตอนนี้หรือว่าความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ คุณน่าจะ มีปัญหา มีความเศร้า มีความหม่นหมองพอสมควรนะคะ มาทั้งสี่ดาบ ห้าถ้วยแล้วก็สี่ถ้วย มีทั้งความเหงา ความเศร้านะคะ ไม่เป็นดั่งใจ มีความผิดหวัง มีความเสียใจ แล้วก็ เก็บซ่อนอาการนะคะ นิ่งๆเงียบๆอยู่คนเดียวนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงด้วยนะคะ รักเต็มที่ รักเต็มร้อย เป็นคนที่สู้ไม่ถอยในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจเขา พยายามที่จะเรียนรู้เขานะคะ ปันใจให้เขาสุดๆแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าน่าจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ทำให้คุณรู้สึกว่าผิดหวังเสียใจ สิ่งที่คุณทำให้ สิ่งที่คุณพยายามนั้นนะคะ อาจจะให้ผลตอบแทนไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณทุ่ม หรือว่าความรู้สึกที่คุณทุ่มลงไป คุณก็เลยรู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะคะ ไม่เป็นดั่งใจในตอนนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างดีกว่า คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ เขาจะเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร เจ็ดเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เก้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก หนึ่งเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน The World พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็หกถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุดินนะคะ คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมา พลังงานของเขาเป็นคนเรียบง่าย เป็นคนสบายๆนะคะ เป็นคนทางไกล เป็นคนที่คุณรักนะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เป็นคนขยัน มีความอดทน เป็นคนเจ้าเสน่ห์ มีคนเข้ามาชอบ มีคนเข้ามาตกหลุมรัก หรือว่าอาจจะเป็นคนชอบเข้าสังคมไหมนะคะ มีเพื่อนฝูง มีคนรอบตัว คนรอบข้างค่อนข้างเยอะนะคะ มีเก้าถ้วยขึ้นมา แต่ว่าพลังงานของเก้าถ้วยใบนี้นะคะ กับใบอื่นที่ประกอบเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาชอบ แต่ไม่ได้หมายถึงว่า เขาจะชอบตอบกลับนะคะ พลังงานของเขารอคอยใครบางคนที่อยู่ในใจ คนคนเดียวที่เขาให้ความรักไปแล้วนะคะ หากว่าตอนนี้คุณกับเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน หรือว่าพูดคุยกันน้อยลง มีระยะห่างระหว่างกัน หรือว่าลดสถานะนะคะ เขาจับสังเกตได้นะคะว่าคุณไม่โอเคกับความรู้สึกตรงนี้ เขารอคอยคุณอยู่นะคะ เขาอยากพูดคุยกับคุณนะคะ แล้วก็หกถ้วยนะคะ เป็นพลังงานของ รักต่างวัยก็ได้ รักทางไกลก็ได้ คุณกับเขามีความต่างกันมากๆนะคะ อาจจะบุคลิกต่างกัน อายุต่างกันนะคะ หรือว่าเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมก็ได้นะคะ ที่แตกต่างกันเนาะ เป็นพลังงานของความรักที่คุณทั้งคู่มีความแตกต่างกัน แต่พยายามที่จะเรียนรู้ พยายามที่จะเข้าใจกันนะคะ หรืออาจจะเป็นความหมายของการคืนดี ของการปรับความเข้าใจของการพูดคุยกันก็ได้นะคะ เขายังอยากมอบหัวใจ มอบดอกไม้ มอบความรู้สึกดีๆ ให้กับคุณอยู่ เขาอยากง้อคุณนั่นเองนะคะ พลังงานของเขา ต่อไปเรามาดูข้อความด่วนที่เขาอยากบอกกับคุณดีกว่า พลังงานของเขารับรู้ได้นะคะ ว่าคุณรู้สึกไม่โอเค เอา เอามากๆนะคะ ในตอนนี้ คุณอาจจะเข้าใจผิดว่าเขาเจ้าชู้ เขามีใคร เขามีตัวเลือกหรือเปล่านะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอไพ่เปิดข้อความด่วนจากใจเขาที่มีถึงคุณนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกให้คุณรับรู้เดี๋ยวนี้ตอนนี้นะคะ ห้าดาบ การทะเลาะไม่เข้าใจกัน เงียบหายจากกันไป คุณทิ้งดาบแล้วก็เดินหันหลังให้กับเขา เงียบไปเลยนั่นเองนะคะ สองเหรียญ เรื่องราวความรู้สึกที่ทำให้คุณลังเลไม่แน่ใจนะคะ สองจิตสองใจหรือว่าไม่มั่นใจในตัวเขา เรื่องราวที่ทำให้คุณคิดมาก คิดซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมานั่นเอง หรือว่าเรื่องราวที่เป็นประเด็นกันของคุณกับเขาในตอนนี้นะคะ เก้าไม้ เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะ ว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในใจเขา คุณคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของเขานะคะ แม้ว่าจะมีเก้าถ้วย เขาหันหลังให้กับถ้วยทุกใบนะคะ นั่นก็คือหันหลังให้กับทุกๆความรู้สึกที่คนอื่นมอบให้กับเขานะคะ เขาสนใจอยู่แค่ความรู้สึกเดียวที่เขาจับไว้ตรงนี้ก็คือความรู้สึกของคุณนะคะ สี่เหรียญ หัวใจทั้งสี่ห้องนี้เป็นของคุณเพียงคนเดียวนะคะ กอดไว้ให้คุณเพียงคนเดียว Strength แก้ไขปัญหา พูดคุย ปรับความเข้าใจ หรืออาจจะหมายถึงคุณคือเจ้าของหัวใจของเขานะคะ เขามีแต่ความหวังดี ความปรารถนาดี มีความชัดเจน มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนั่นเองนะคะ ข้อความด่วนที่เขาอยากบอกให้คุณได้รับรู้นะคะ หากว่าตอนนี้คุณรู้สึกเศร้า คุณรู้สึกผิดหวังในตัวเขา รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ รู้สึกว่าความรักที่เขาให้กับคุณไม่คู่ควรนะคะ หรือว่าไม่เพียงพอ ไม่เท่ากันกับที่คุณให้เข้าไป รู้สึกเหมือนไม่มีความยุติธรรมในความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณให้เขาไปเยอะ ทำไมเขาให้คุณน้อย หรือว่าเขาแคร์คุณน้อยไป แคร์คุณน้อยกว่าที่คุณให้กับเขาไปนะคะ ข้อความด่วนที่เขาอยากให้คุณรับรู้เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ทันทีนะคะ เขาอยากบอกให้คุณรับรู้ว่าคุณเข้าใจเขาผิดนะคะ เขาไม่ได้มีใครเลยนะคะ หัวใจของเขามีแค่คุณ คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เขารัก เขาไม่อยากทะเลาะกับคุณนะคะ เขาไม่อยากให้คุณเงียบหายไปจากชีวิตของเขา เขาไม่อยากให้คุณลังเลสงสัยในความรักที่เขามีให้กับคุณ คุณคือคนที่สำคัญที่สุดในใจเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น สี่ห้องหัวใจของเขาเป็นของคุณเพียงคนเดียว คุณคือเจ้าของหัวใจของเขานะคะ คุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือ Strength คนที่ เขายอมให้เพียงคนเดียวนะคะ หากว่าคุณไม่เข้าใจเขา คุณโกรธเขา เขารอคอยการให้อภัยจากคุณอยู่ เขารอคอยการพูดจาการกลับมาพูดคุยกันของคุณอยู่ เขาอยากให้คุณกลับมาอารมณ์ดี กลับมารักเขาเหมือนเดิม เขามีแต่ความรักความจริงใจความหวังดีให้กับคุณนะคะ เขามีความรักที่มั่นคงให้กับคุณจริงๆ เขาไม่ได้นอกใจคุณ เขาไม่ได้มีใครนะคะ นี่ก็คือข้อความด่วนที่เขาอยากให้คุณรับรู้ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ทันทีนะคะ